สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ผมก็มีเรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่ของเรานะครับได้โพสต์ใน Facebook ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การรื้อฟื้นการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ และก็เรื่องของการปลดล็อกผ่อนคลายมาตรการควบคุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันนะครับ นายกรัฐมนตรีเร่งขับเคลื่อนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ฟื้นการท่องเที่ยวทดลองเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวระบุจังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะสามารถควบคุมการเข้าออกได้ขณะที่การฉีดวัคซีนให้ประชาชนทำได้แล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความคืบหน้าการขับเคลื่อนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อฟื้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักและเศรษฐกิจของประเทศซึ่งขณะนี้เดินหน้ามาเกือบถึงจุดหมายแล้ว ภายใต้ความร่วมมือของคนภูเก็ต ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งได้ระบุถึงแนวทางการดำเนินการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อทดลองเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวสำหรับข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุว่า พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสบค หน้าที่สำคัญของผมคือการสั่งการและวางนโยบายเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดให้ดีที่สุดแต่ต้องดำเนินการไปด้วยความสมดุลกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจด้วยเช่นกัน ซึ่งผมได้ติดตามสถานการณ์และปรึกษากับผู้เกี่ยวข้องต่างๆตลอดเวลาเพื่อตัดสินใจที่จะเกิดประโยชน์ที่สุดกับประเทศชาติส่วนรวม ดังนั้น ในวันนี้ผมจึงมีสองเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ หนึ่ง หลังจากที่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบร่วมกันกับทุกฝ่ายทั้งกรุงเทพมหานครกระทรวงสาธารณสุขและสบค ผมในฐานะผู้อำนวยการสบค จึงเห็นว่าข้อเสนอของกรุงเทพมหานคร ในการขอผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคสำหรับสถานที่ห้าประเภทในกรุงเทพมหานครที่เคยขอมาก่อนหน้านั้นสามารถให้มีการผ่อนคลายได้ตามเงื่อนไขที่ขอมา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ประกอบกับที่มีประชาชนในพื้นที่กรุงเทพเริ่มได้รับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนพอสมควรโดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพในกิจการดังกล่าวข้างต้น ซึ่งสถานที่ทั้งห้าประเภทนั้นประกอบด้วย พิพิธภัณฑ์และโบราณสถานต่างๆ สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ต่างๆ คลินิกเสริมความงาม สถานประกอบการนวดเพื่อสุขภาพ วงเล็บ อนุญาตเฉพาะนวดฝ่าเท้า ร้านทำเล็บ และร้านสัก โดยการผ่อนคลายนี้จะมีผลตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะออกประกาศแนบท้ายซึ่งเป็นมาตรการการป้องกันโรค เพื่อให้สถานที่ทั้งห้าประเภทนี้ได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และอาจถูกสั่งปิดได้หากไม่ปฏิบัติตาม สอง โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากข้อสั่งการของผม ในการหาหนทางในการทดลองเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัว เพื่อฟื้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักของประเทศมาตลอด โดยพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดนั่นคือจังหวัดภูเก็ต ที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและเป็นเกาะที่สามารถควบคุมการเข้าออกได้ ดังนั้นเราจึงมีการเตรียมความพร้อมด้วยการระดมฉีดวัคซีนให้ประชาชนในภูเก็ต ซึ่งในวันนี้ฉีดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งจังหวัดแล้ว โดยเฉพาะพี่น้องในภาคการท่องเที่ยวที่เราจะฉีดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเปิดรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ และต้องพักอาศัยอยู่ในภูเก็ตอย่างน้อย สิบสี่ วัน ก่อนจะไปท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นต่อได้ และจะมีระบบการตรวจโรคและติดตามตัวอย่างเข้มงวดด้วย โดยโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี้ได้ผ่านการพิจารณาจากศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส และคณะรัฐมนตรีได้รับทราบเบื้องต้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปรับปรุงรายละเอียดเพื่อให้สบคและครม.อนุมัติอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มได้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ และจะเป็นต้นแบบให้แก่พื้นที่ท่องเที่ยวอื่นๆต่อไป สำหรับส่วนกิจการอื่นๆ เช่น ร้านอาหารหรือพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ที่ยังมีเงื่อนไขการปิดสถานที่หรือมีข้อจำกัดต่างๆ ผมและสบคมีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา โดยคำนึงถึงทั้งความปลอดภัยทางสาธารณสุข และการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน และจะประกาศให้ทราบทันทีที่มีมติในการเปลี่ยนแปลงครับ ก็เป็นข่าวดีครับทั้งสองข่าว ทั้งข่าวที่จะมีการคลายล็อกในการควบคุมสถานประกอบการต่างๆ หรือสถานที่ที่เป็นแหล่งการเรียนรู้ในกรุงเทพมหานคร และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราก็จะได้เห็นนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนำรายได้เข้าประเทศของเราเสียที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในวันหยุด สวัสดีครับ